โอ้เป็นดงเลยครับ อยู่นี่ อยู่นี่ โอ้ อยู่นี่ นี่ นี่เฮ้เฮ้ นี่ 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 โอ้ โอ้ อยู่นี่ อยู่นี่ ว้าว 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 ดอกแบบนี้สวยนะครับ วันนี้มาเข้าป่าหาเห็ดกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า นี่เห็ดแดง
ว้าย
<laughs> ฮักไปเนี่ย
เอาอะ แดงนั่นไง
นี่เห็ดแดงนะครับ
เอาบ้านนี่เต็มโป้แล้วนี่ เอาของนะคะ สองอันนั้นเนาะ เนาะ อ้าหลุดไปแล้ว
นี่เป็นจีเลย
ฉีเป็นดอกเป็นไข่
ได้สองอันนะครับ
มีแต่ไข่เนี่ย เขาก็ปาดตีนหัวขึ้นเนี่ย
อันนี้เห็ดเนี่ยนี่
ไข่เหลือง
ไข่เหลือง เห็ดไข่เหลืองแต่ขาว
นี่ลูกเหลืองนี่ลูก
<laughs>
<laughs> เหลืองนิดหน่อย หันที่แขนไม่ขึ้นเลยนะ
โอ้ เห็ดไข่นะครับ
โอ้
สีเหลืองเลย
ลองดอก
สีเล็กๆ ดอกเล็กๆนะครับ เพิ่งออกนะครับ พวกที่อัน เอ่อ ใหญ่ๆนะครับ เข้าไปหมดแล้วนะครับ ไม่ทันนะครับ
อืม
นี่เห็ดแดงเพิ่งออก มันไม่เพิ่งออกแล้วมัน
อืม เอาเอา
จะยุบแล้ว
เอาเอา
เห็ดแดงนะครับ
จีนี่ คือน่าจะไหน
นี่ล่อ นี่ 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 นี่
สวยสวย
โอ้ ดอกนี้สวยมาก โอ้ นี่นะครับ
น่าเขาไปหมดเลยเนาะ
โอ้ นั่นอีก
เหลือแต่เป็นไข่ไม่ดิน
สองดอก
ไข่ไข่ออกมากำลังไข่ออกมาไหม
สองดอก โอ้ นี่อีกนะครับ
ก็เอาหน่อยก็ถึงว่าอัน มันแผลได้ นอกจากคอที่มันแม้นนักว่ามวยเลย เขาจะรู้แต่รู้เขาไปหมดแล้วก็
เดี๋ยวรู้ผมเนี่ย มันบอกอีกกับว่าน่ะนะ
แต่มันอีกกะล้ำดิ
แต่เราได้มันของที่แต่เนาะ
มันหันมาทีมได้
โอ้โหอันนั้นโจโลเนาะ
ขนาดโจโหลนั่นเนาะบ่บ่
นี่ครับเห็นแวบๆนี่
ขนาดปีที่มันสูงนะ
ดอกเดียวดอกเดียว ต้องหาแบบนี้นะครับ <laughs>
เดียวก็ยังดี
อันที่มันโผล่พ้นดินมาเยอะๆไม่ทันเขานะครับเขามาเอาก่อนหน้านะครับนี่เราปื้นหินนี่เหรอ นี่ปื้นหินนี่
เสียงก็
บานก็บานหรือดอก
ฮะ
โอ้
นี่นะ
โอ้นี่โล
อ๋อมันโดนทับเนาะ
นี่ เออเอาเลยนี่
มันโดนทับ
เป็นดอกนี่
โดนทับนะอ๋อ
นี่ ดอก
อื
โอ้
ม
กลายเป็นไข่เลยครับ <laughs> กลายเป็นไข่เลยครับ
กลายเป็นเออก็เป็นฮาราแล้วเนี่ย
โอ้เห็ดแดง
แต่อยากขึ้นมาอีกแล้วอีกหน่อย เห็นไหม ไม่พอบานหรอก
ไปฝั่ง
มันเอเอาอยู่
อืม
อืม
เห็ดปมหมู
พอเท่าอันนี้จะได้จีนี่สองอัน เพราะว่าไม่ให้ผมหมูก่อน จีมาก
อืมจีงามไหมนี่
ต้องเคลียร์พอมันอยู่ในใบใหม่ ไม่มีใครนะ ไม่มีใครนะ
โอ้นี่นะครับ
อืม
โอ้ เงาวับเลย
มีใครว้าสวยจัง
เงาวับเลย
อืมอืม คุณอันโอ้
โอ้นี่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 ครับนี่นี่
ตามอันก่อน
โอ้นี่ด้วยนะครับนี่
ขึ้นมาเหรอ
โอ้เดี๋ยวกัน นี่เอาตรงนี้ก่อน ตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วย
เดี๋ยวเขา แม่ มาพูดเอาไป
โอ้ดอกนี้ดอกใหญ่เลยนะครับ
นี่เอาไปแล้ว ดูดูนี่
โอ้เป็นดงเลยครับอยู่นี่อยู่นี่
โอ้
โอ้อยู่นี่นี่นี่แค่แค่
โอเค
นี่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  โอ้ โอ้อยู่นี่อยู่นี่ นี่นี่ โอ้ นี่นะครับ สีดอก โอ้ว้าว ว้าวว้าวว้าว
มาแล้วกัน ว้าว
ดอกแบบนี้กินอร่อยมากเลยนะครับ
กับกรุบกับกรุบกับ้
โอ
เหมือนเข้ามอง
อยู่ตรงนี้สี่อันเลย
ป้า นี่รถเหรอ
ฮะ
หาต่อ
โอ้นี่อีกนะครับ อยู่ใกล้ๆกันนี่ห้าดอกนะครับ ครับ นี่ ใกล้ๆกันมีอีกหรือเปล่า ตอน นี่เห็นไหมเออนี่เห็นไหม นี่
ไหน ว้าว
เอาตรงนี้ก่อนนะครับ
เหนื่อยมาก
เลยเธอเลย
เนี่ย โอ้ ดอกมันเริ่มเลย
เหลือง
นี่สอง โอ้
เป็นเมาห่างกันหูหูนี่ก็มูเหมือนกันแต่
เยอะสามอัน
เออที่ห้าอัน
แต่ว่าหนัก ก็เปิดพัดลม ก็เปิดไม่ต้องข้ามกับเปิดข้ามกับ
เออได้ไข่นี่หนึ่งอัน
พัดลม
เป็นจีนะครับ โอ้มดมดมด อ่านี่อีกนี่อีกนี่อีก อีกอันหนึ่ง
เออนั่นบอกข้ามไปด้วย
อีกแล้วหา เนาะ
ไม่เหลียง
ให้หมูกวงก้า
ผม เริ่มเริ่มใช่ไหม
อ่านี่อีกนะครับ
เออตัวย่อลงนี่นะเอาหมด สองบอก
ตัวพอกำลังเป็นนี่นี่
ได้ นี่มันให้
เอาเห็นแวบๆไปไหนละ เจอแล้วนะครับ นี่ เจอแล้ว นี่ นี่โอ้ เห็ดปุ่มหมูกันนี่ โอ้เห็ดแดงด้วยนี่ นี่เห็ดแดง
อันล้มกันนั่น
เห็ดลม นี่ นี่เห็ดลม
เทียบกันเหรอ
แล้วนี่เห็ดแดง
ไม่ใช่ลมมันน่าจะไม่มูนะ
โอ้นี่เห็ดไข่ผมเป็นลูกเป็นไข่เลยนะครับ
ไข่ตะหมกง ไข่เลย <laughs> กลมดิก
เหมือนไข่เลย ชึบ โอ้นี่ไข่ใหญ่ไข่ใหญ่
โอ้โห
ไข่ใหญ่ไข่ใหญ่
ดอก
อ่านี่อีกหนึ่งดอก
ดอกนี้ <laughs> ยังไม่บาน
อ่ากำลังเป็นจีเล็กๆนะครับ ดอกเล็กๆเพิ่งโผล่ออกดินนะครับ โอ้ติดกันเลย นี่ ติดกันเลยนะครับ ว้าวว้าวว้าวเหลืองเลย เหลืองน่ากินมาก
กรง เลี้ยงเหลียงนี่เหลียงหินย่าง เหลียงปุ่นนะเฮ็ดอย่างก็ให้ลม ให้ลมเบิด
เอาเห็ดแดงก่อนครับ มดมาจองไว้
ลม โอ้ยหยุดหมด ดอก
โอ้นี่เห็นนี่นี่เห็นนี่
โอ้ยขวาให้หมดไปหน่อย
โอ้นี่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 
มดชม
นี่โอ้
ชมมดชม
อยู่แอบจำปลวกนี่นี่ เอาเชฟนี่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 
ขวาจะเอาไปขวาหอม
อยู่แอบจำปลวก ผมเอานี่นี่ นี่
โอ้
แอบอยู่ตรงนี้
แอน
เห็ดแดงตัวนี้เห็ดแดงก็อยู่นี่
ช้องแอน นี่นะ เออมันออกเดียวบน
เนี่ยใครได้มัน มันแอบมันใครหันมันนี่
ไอตีเอฟแอฟนะเหมาะเป็นใครดิ
เออ มันอารมณ์
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยหมดครบหมดครบ หันละหันละหนึ่งอัน เจอละเจอละ เออชิบ โอ้ อยู่ใต้ใบไม้ นี่ มด โอ้ ซ่อนอยู่ใต้ใบไม้แอบอยู่ กับต้นก้อนก้อนหิน
ต้น
แอบอยู่กับก้อนหิน
บังอยู่ มดส้ม มดส้มเต็มเลยมดเปรี้ยวเต็มเลย เออได้กัน
<laughs> โอ้นี่แล้วนี่นี่แล้ว นี่นี่นี่ นี่โอ้เหลือง เหลืองมาเลย
ได้เถอะได้เถอะ
เอามาเปิ้ลผมได้มีด นี่ เหลืองมาเลยมดจองพร้อม มดมาจองด้วย
เอารถไปไหน โอ้ยเชอะว้ายหลุด ว้าวสองแอน โอ้ยมดส้ม ไข่เหลืองไข่เหลือง เข้าใจเข้าใจหมดนะ
โอ้ยมดแดงมดแดง
แดงสั้น
แดงกัด
สั้นสั้นสี
นี่ดอกเล็กๆดอกเล็กเพิ่งโผล่
นั่นเดียว น่า
โอ้ในนี้อีก
ไม่พูดด้วย
อยู่ในนี้อีก
เดี๋ยวมันแบบ
เดี๋ยวหามีดก่อน นี่ อยู่ใต้ใบไม้
โอ้ไปที่ไหนกัน
เชียบ อ่า
ออก มดงาม
อับเชียบอึบโอ้ย
มดงาม
นี่ถ้าใช้มือดึงนะครับมันจะไม่ได้โคนด้วยนะครับ โอ๊ยโอ๊ยมดมดมด
มาแล้วล่ะ งาม
เอาไปกันเลย
มดงาม
โอ๊ยเอาหมดครบ
นี่มันจะสามดอก สองดอก นี่อันนั้นอ่ะเหลียงอ่ะ
เอาเอาเลย
นี่เลยฮะ
เอาไป
มีบ้านอยู่นี่กะ เลย
เอาชิบ
เออ เออนั่นน่ะนั่นน่ะกันนั่นเลยดอก
โอ้
โถงดอกสามดอกเลยครับ มันบ้านแบบนั้น
ไหนก็อาจจะออกแต่ว่า
นี่เจออีกแล้ว
เออนี่ เออนี่หลายแล้วนะ มันงามนี่กันนี่ถึงส้มถึงงามนี่เดี๋ยวนี้
โอ้นี่อีกนี่อีก นี่
โอ๊ยโอ๊ยส้มส้มโหแต่ละตุด
ปึ๊บมา
นี่โคนนี่ก็ ไม่รู้แล้ว ใช่ ดอกสามดอก
สามดอก อีกดอกหนึ่ง โอ้เจอแล้ว หนึ่งดอกหนึ่งดอก นี่นะครับ
หนึ่งสองสามสี่ เสียแห้งหน่อย
อืม
เลย เท่าไหร่
สีเหลืองสวยมาก
ไข่เหลือง
ไข่สีเหลืองนะครับ
โอ้
โอ้สวยสวยสวย
ดินดินติดดินนะ อันนี้รู้แต่ละกี้เสียแห้งไปหน่อย
นี่เจอนี่อีกหนึ่งดอก ชั่ว ชั่วลงไปเลย ดอกเล็กๆเพิ่งออกจากดินนะครับ
ดอกน้อยอยู่พี่น้อย
โอ้ ตรงนี้เป็นดงเลยนะครับ โอ้ หลาย หลายดอกอยู่นะครับ อ่า ตรงนู้นด้วย
โอ้ เกิดประกาย
โอ้
ว้าว
ถ้ามีมันก็จะมีอยู่ใกล้ๆกันนะครับ
ฮะ
อยู่ติดๆกันนะครับ
ไม่
เหลืออีกสองดอก
โอ้หมดละ
สองดอก สองดอก
เอาขึ้นมาว่ายังหั่นอยู่นะ
ใช่ โอ้ นี่อีกดอกหนึ่งนะครับ โอ้ นี่ข้างบนอีกดอกหนึ่ง โอ้ นี่ดอก เอานี่ดอกนี่กัน โอ้ เคลียร์ เคลียร์ อยู่ข้างบนอีกดอกหนึ่งนะครับ
ได้ยินนะ อ๋อ
ตรงนี้อีกดอกหนึ่ง ดอกแดง ดอกแดง อ่า เจอแล้วสองดอก ไข่สองไข่
โอ้
นี่ เจอแล้วสองดอกนะครับ อันนี้อีก อันนี้ติดกับก้อนหินเลย เอ๊บ งัด งัดออกมา งัดออกมาก่อนนะครับ
นี่บานไปแล้ว
นี่ครับ โอ้ นี่สองไข่ ไข่สองอัน ชึบ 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 อ่า เออ ที่มันบ้านเหลียวให้อยู่ เอ้เพิ่งออกจากดิน จิ๊ด <laughs> เจอนี่หนึ่งดอก ดอกเหลืองๆ ปั๊บ อ่า โอ้ มดจองนะครับตัวนี้ ปั๊บ ตรงนี้ด้วย นี่นะครับ เห็นหรือเปล่า เห็นหรือเปล่าครับ ปึ๊บ นี่ โอ้ สีส้มนะครับ สีส้มสวยมาก
ดูข้างล่างก่อนแล้วนั่น
อืม เห็ดแดง ชึบอืม
ติ่งติ่งปมไปอันนี้
อึ๊บ
อืม
โอ้ดอกนี้ดอกใหญ่มากเลยนะครับ เห็ดแดงเห็ดแดง โอ้เจอนี่แล้วนะครับ นี่อยู่นี่อยู่นี่ เอ๊บ แชะ
กำลังแมน
พุ่นทำไง
เออเป็น
โอ้นี่สอง ตรงนี้เจอสอง
กำลังโผล่ขึ้นมาไหมนี่
นี่ สามก็นี่ตัวเกือบจะเหยียบแล้ว
ไหนโอ้มาหัน
นี่ เกือบจะเหยียบแล้ว
จิ้มกัน
เชอะ โอ้ไข่สวยไข่สวย
อันนี้ไม่ใช่ชอบ
เชอะ แดง ชุบ โอ้นี่อีกนี่อีก โชะ เจอนี่หนึ่งอันนะครับ
ใบใหม่มันโถม ใบใหม่มันโถม
<laughs> อืม ใบใบไม้ทับถม ไม้บังใบไม้บัง โชะ โชะ อ๋อ
อืมจิตแก้ตัวเนาะ
นี่ นี่ หลายดอกอยู่นี่เหรอ นี่ นี่อีกสอง นี่อีกสี่ โชะ
ตัดตัดตัด เออจะหยิบเขาจะหยิบ
โชะ
โอ้ยเชยเกยเกยเกย
อันนี้อีก
ว้าดอกรถ เดี๋ยวก็การ
โชะอ่ะเดี๋ยวก่อน ดึงแรงมันติดหญ้า นี่นะครับผลงานวันนี้ โอ้อันนี้ได้หนึ่งถังนะครับ นี่
ล้างเสร็จแล้ว น่ากินพอเลย
ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ น่ากินมากเลย